เดอะร็อก เดอะร็อก <laughs> เดอะร็อกไอพีคันซาดิสซาดิสสายโอเว่นนึบนึบ คันซาดิสซาดิส
หน้าเห็น
โอ้แล้วครับ โอ้เจอเท่านี้นะครับเจอเท่านี้นะครับเดอะร็อก เดอะร็อกไอพีครับเดอะร็อกไอพี นะฮะเดอะร็อกไอพี คันซาดิสซาดิส สายโอเว่นนึบนึบ <laughs> เดอะร็อกไอหอกพีอ่าเอาไปครับ เอาไปทำอะไรพี่เล็กแดดเดียว หมอให้กินปลาอย่างเดียวนะเรา
มีน้ำขึ้นการเคลื่อนไหว รอรอรอเลยก่อนคัดละ การเคลื่อนไหว
เล็กกัดก่อนเล็ก
อืมมันมีตัวใหญ่อะ ตอนงูเห่าอ่ะ
เล็กกัดก่อน
ตัวใหญ่อยู่
นะครับ กบ
รอเลย
เดอะร็อก
โอ้วิ่งมาเป็นคลื่นเลยถอยถอยเลยถอยเลยถอย
เดอะร็อก ของโฟพีล็อกโฟ
ถอยเลยก่อน มีหลายตัว
ของไอหอกพีล็อกเพอ ไอหอกพีนะครับ นะฮะ
อ้วนปึ๊ก
เดอะร็อก
ดวงสมบูรณ์
สองโล สามโล
คันอะไร
คันซาดิสซาดิสลอกโอเว่นนึบนึบ อ่ะเอาไปต้ม
ต้น
ไอช่อนเหรอ
กำลังดีอะตัวขนาดเนี้ย
กำลังดีอ่ะ
เอาทำอะไร
ทำแดดเดียว
กลบ The Rock ครับ The Rock คุณหอกทีครับกดคุณหอกทีคันซาดิสนะครับ
ไม่เกมเหรอ
The Rock สายโอเว่นหนึบนะครับโอเคครับเอาไปป่น กี่เปอร์เซ็นต์มาเนี่ย
จะมีตัวนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ผ่านนะ
ไม่น่าผ่านเนาะ ไม่น่าผ่านไม่น่าผ่าน The Rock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 
รถ
โอเคโอเคครับ The Rock ครับตัวมันเล็กครับตัวมันเล็ก กี่โลพี่เล็กเมื่อกี้
ประมาณหนึ่งกิโล
ครึ่งโลเหรอ
ใช่ นี่ขึ้นมาเลย ตัวไม่ใหญ่ มา
เอาไปลาบ เล็กก็เล็กเกินเล็กกว่าตัวเมื่อกี้อีก
เอาหมดแล้ว ของดี
ตัวนี้โปรตีนสูงนะ
โอ้โหเอาอีกมีอีกตัว
โอ้ยไม่ถึงพี่เล็ก ตัวเล็ก
คอขาดแล้วมั้ง
ยัง มีอีกซ้ายมือ
นะ
ไม่ไม้ มา รอไว้อ่า มาเลยมาเลย โอ้โหแจ่ม
แจ่มอีกแล้ว
เดอะร็อกแดกทุกไซส์เลย
แจ่มแจ่ม
แจ่มตรงไหน
ก็คืออย่างนี้เอาไหม
เอาทำอยู่อ่ะ ที่มันเคยไงอย่างเงี้ย
โอ้ เห็นแม่งใต้น้ำเลย
มา มาเลย
เห็นว่ามอง
เห็น
ภาพเหยื่อวิ่ง
เห็นใต้น้ำเลย
โอเค
เดอะร็อกของคุณพี
สวยงาม
คันซาดิสของคุณโอเว่นสายของคุณโอเว่นนะ